ช่วงนี้ต้องมีติดตัวไว้แล้วนะคะ กับเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วของ YAMADA ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าสามารถวัดได้ถึง 4 ค่าด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าออกซิเจนในเลือด ค่าการเต้นของหัวใจ ค่าการไหลเวียนของเลือด รวมถึงค่าอัตราการหายใจค่ะ เล็กกระทัดรัดพกง่าย สะดวกด้วยนะคะ วิธีใช้นะคะก็แค่หนีบที่นิ้ว แล้วก็กดปุ่มเปิดเครื่องค่ะ จอภาพนะคะสามารถปรับได้ถึง 4 ทิศทางด้วยกันค่ะ และจอแสดงผลนะคะ สามารถแสดงได้ถึง 5 ผลด้วยค่ะ นั่นก็คือ SPO2 นะคะ ค่าของออกซิเจนในเลือดค่ะ PR นะคะ ค่าอัตราการเต้นของหัวใจค่ะ PI ค่าการไหลเวียนของเลือดค่ะ และ RR นะคะ อัตราการหายใจค่ะ แล้วก็ตรงกราฟนี้นะคะ ก็จะเป็นการแสดงการแปรผันของปริมาณออกซิเจนค่ะ เวลาปิดนะคะ ก็แค่เอานิ้วออกเท่านั้นค่ะ เครื่องก็จะดับอัตโนมัติภายใน 8 วินาที ในกล่องนะคะก็จะมีตัวเครื่องนะคะ คู่มือ ใบประกัน และสายคล้องค่ะ เหมาะสำหรับผู้ป่วยผู้ที่มีภาวะหัวใจเต้นผิดปกติ คนรักสุขภาพ ใช้ก่อนหรือหลังการเล่นกีฬาก็ได้ค่ะ